สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่เก่ามุมเดิมวันนี้รถยนต์มือสอง ToysUsedcar ภูมิใจนำเสนอนะสำหรับวันนี้นะครับผมรถในยุคนี้ น้ำมันแพง คนจะเริ่มตามหารถที่ว่ามีก๊าซหรือมีแก๊ส นะสำหรับคันนี้นะครับผมก็จะเป็น Chevrolet Optra หนึ่งจุดหก Top แอล ที ปี สองพันแปด รถสภาพค่อนข้างสวยเดิมนะครับมีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานนะอ่าแต่เครื่องยนต์ดีเดิมเรียบนะ เครื่องก็จะ สวยๆนะครับผม รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับชนถึงหัวโช้คยุบเข้าตัวถังดึงอะไรพวกนี้ไม่มี ยางเต็มนะครับผมสภาพยางค่อนข้างที่จะพร้อมใช้งานนะยางใหม่ๆ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะได้เป็นออปชันคือ Airbag เอ บี เอส นะครับถุงลมนิรภัย หนึ่งลูกเกียร์ออโต้นะคันนี้ก็อย่างที่แจ้งเลยคือเป็นระบบ Cng จากโรงงานได้ความมาตรฐานจาก โรงงาน Chevrolet นะครับเพราะตัวนี้จะติดตั้งมาให้ตั้งแต่ออกรถนะอุปกรณ์ต่างๆนานาก็จะค่อนข้างครบๆนะครับ คันนี้เราได้ทำการตรวจสอบตรวจเช็คระบบการระบบน้ำมันอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับค่อนข้างที่จะพร้อมใช้คันนี้ก็จะได้มีเป็นกล้องหลังนะสปอยเลอร์หลังชุดแต่งมันจะมีอยู่สามชิ้นสภาพอันนี้ผมไม่นับละกันสำหรับลูกค้าใครจะเอาไปซ่อมก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาไปถอดออกก็ได้อันนี้รถมาเดิมๆผมก็จะขายเดิมๆนะ ตัวถังค่อนข้างสวยภายในสวย ภายในก็จะไม่ช้ำนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะ ไม่ใช่ว่าเบาะใช้ช้ำแล้วก็ไปหุ้มถุงคลุมอะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับผมจะไม่มีนะ สีตัวถังภายนอกค่อนข้างสวยงามนะครับ อ่า ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะก็จะมีก็คือริ้วรอยเท่านั้นเอง ตาไฟเดิมแท้รอบคันนะครับการันตีได้รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ เดี๋ยวปิด ประตูแล้วเดี๋ยวเราพาวนอีกรอบหนึ่งนะครับ สีก็จะมีที่ว่าเป็นรอยเบียดเนาะสเกิร์ตไม่นับนะเพราะว่ามันเป็นของอุปกรณ์ตกแต่งมาอันนี้จะไม่ใช่เป็นตัว เอส เอส นะครับแต่ว่าจะเป็นตัว Top แอล ที เขาได้ชุดแต่งแถมมาจากโรงงานตอนนั้น ไม่ใช่ออปชัน เอส เอส แท้อันนี้ผมก็จะไม่นับว่าเป็นออปชัน อ่า ได้กันสาดมานะ สำหรับ จอดรถแง้มกระจก ตากแดดเผื่อวันไหนฝนตกน้ำจะไม่เข้านะครับ <coughs> ชอบ ไมเลทนะครับผม แสนสี่สอง ผมปัดเป็นแสนห้าแล้วกัน นะ อันนี้ตามที่เราแจ้งนะคือเราตรวจสอบตรวจเช็คระบบก๊าซละใช้งานได้สนองในยุคน้ำมันแพงนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น Cng โรงงานในยุคนั้นเนี่ย ใครเกิดทันก็น่าจะพอทราบนะว่าน้ำมันมันแพงมากๆคนส่วนมากก็จะออกไปติดแก๊ส การในกรณีที่ว่าจะมีรถเก่าหรือรถใหม่ออกมาแล้วมันไม่มี option ที่ว่าเป็นติดตั้งจากโรงงาน Chevrolet ได้ทำเป็น Cng ออกมาติดตั้งจากโรงงานมาให้นะครับผมยุคนั้นเนี่ย Cng โรงงานออกมาค่อนข้างเยอะก็หนึ่งในนั้นก็จะมี Chevrolet นะครับที่คน รู้จักอีกแบรนด์หนึ่งที่แปลกใจและประหลาดใจคือเบนซ์นะครับ Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่งนะครับก็จะออกเป็นตัว เอ็น จี ที คือก๊าซ Cng จากโรงงานตัวนี้ Optra เหมือนกันนะครับก็จะเป็น เอ็น จี วี จากโรงงานสามารถแยกระบบได้ จะใช้ก๊าซหรือจะใช้น้ำมันปิดสวิตช์แยกระบบได้เช่นเคยเหมือนหลายๆคันหลายๆเคสที่เราแจ้งไปนะครับ คันนี้ก็จะมี กล้อง หน้าหลังมาให้ที่กระจกมองหลังนะครับแล้วก็พร้อมกับกล้องหลังนะ พอเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บมันก็จะ switching เป็นเกียร์เป็นกล้องถอยหลังอ่ะเดี๋ยวเราไปลองรถกัน เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับผมรถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะพร้อมใช้นะสำหรับคันนี้นะใครหารถยนต์มือสองนะหนีทางออกในกรณีที่ว่าอยากได้รถราคา เบาๆ มีก๊าซมีแก๊สจากโรงงานมาให้เพื่อมาตรฐานและความปลอดภัยค่าใช้จ่ายตกกิโลเมตรลิตรละ บาทนิดๆนะ ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับคันนี้นะ หรือถ้าใครอยากได้รถสภาพสวยๆสดๆนะครับเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างโอเคตัวถังสวยๆนะครับ แต่ไม่อยากใช้แก๊ส ก็คันนี้เหมือนกันเพราะว่าเจ้าของเก่าส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ใช้ก๊าซนะครับผมก็ไมล์ถึงได้ประมาณนี้นะแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยตามอย่างที่บอกเลยคือใครจะได้รถเนี่ยถ้าพอเป็นมองเป็นเชฟหรือว่ามองเป็นอะไรเนี่ยโดยเฉพาะเชฟเนี่ยเขาจะติดตั้ง Cng จากโรงงานผลิตร้อยคัน เก้าสิบกว่าคันเนี่ยก็จะเป็น Cng โรงงานนะครับผมส่วนเบนซินใครรอไม่ได้ก็จะต้องรับตัวก๊าซ Cng ไปบวกกับส่วนลดภาครัฐที่ได้มาใช้หรือไม่ใช้นั่นก็อยู่ที่เจ้าของตอนที่เขาซื้อมานะครับแต่สำหรับผมที่รับมาคือคัดสภาพรถมาที่ค่อนข้างที่จะ โอเค นะเบื้องต้นสำหรับรถยนต์มือสองนะครับ อ่ะ นี่นะครับผมเกียร์เกียร์โอเคนะครับช่วงล่างก็เงียบ นะ เดี๋ยวเรา จอดกันดีกว่า ครับ สำหรับคันนี้นะครับผม Chevrolet Optra หนึ่งจุดหก Top แอล ที นะ ไม่ใช่ตัว แอล เอส ที่ว่าไม่มี Airbag ไม่มี เอ บี เอส นะครับผมคันนี้เนี่ยผมจัดราคาไปให้ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับซื้อเงินสดขายเงินสดนะครับ ไม่มีรับจัดไฟแนนซ์นะสำหรับของผมนะ เพราะว่าขายถูกยอดต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทมันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ อ่ะถูกใจพร้อมจบพร้อมจองโอนมาได้เช่นเคยนะอ่ะมัดจำมาได้เช่นเคยนะ สามารถนัดดูนัดชมได้ที่บ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเคยนะ ได้ที่บ้านผมโทร firm โทรนัดโทร confirm ล่วงหน้านะครับผมว่าจะเข้ามาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ผมจะได้ตีรถมาหรือออกไปทำธุระข้างนอก หรือไปคัดรถสภาพสวยๆข้างนอก จะได้รีบกลับมาดูแลและเปิดรถให้ทำงานคนเดียวซื้อขายคนเดียวนะครับเบอร์เดียวนะ ศูนย์ แปด หก ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก ห้า ตอง แปด สอง ศูนย์ แปด ไลน์ ไอ ดี นะไทย แปด เจ็ด เก้า หก ที วาย พี อี แปด เจ็ด เก้า หก รูปภาพเพิ่มเติม ยี่สิบ กว่ารูปนะครับ พร้อมลิงก์วิดีโอ YouTube อันนี้ที่ว่าผมอัดอยู่นะ ติดต่อช่องทางก็เบอร์โทรเมื่อกี้ ไลน์ ไอ ดี เมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะเป็น YouTube Channel นะ TypeTanarat ToysUsedcar ติดตามข้อมูลข่าวสารเช็คประวัติตัวตนนะครับผมว่าซื้อจริงขายจริงมีตัวตนนะ ก็จะเป็น Facebook Fanpage รถยนต์มือสอง Toy Used Car และ Facebook ส่วนตัวก็ TypeTanarat ToysUsedcar นะครับผมอันนี้ผมจะใช้เฟซจริงนะ ไม่ใช่อวตารนะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบตรวจเช็คความมั่นใจในกรณีที่ว่าเอ้ย มีรถหรือเปล่า มีตัวตนหรือเปล่า โอนมัดจำไปแล้ว จะได้รถไหม จะล็อกรถไว้ให้ไหม อันนี้ตัวจริงนะครับผมไม่ไม่ไม่ได้หลอกเงินมัดจำเหมือนหลาย ๆ เคสหลาย ๆ คนอื่นนะ ซื้อจริงขายจริงมีตัวตนมานานละ ถ้าใครมั่นใจนะครับ อย่างเช่นหลาย ๆ ท่านลูกค้าหลายๆหลาย ๆ ท่านเราก็กราบขอบพระคุณนะครับผมบางท่านถูกใจจ่ายเงินเต็มมาเลยนะ ดูแค่ภาพดูแค่วิดีโอ อีกวันหนึ่งมารับรถ หรือให้เราขับไปส่งต่างจังหวัด หรือขับไปส่งที่บ้านนะครับผมอันนี้เราก็ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับคันนี้นะในยุคน้ำมันแพง Cng โรงงานคือคำตอบนะครับค่าใช้จ่ายเบาๆ เติมสบายๆนะ อันนี้ผมเติมแก๊สลอง test มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเติมอีก แล้วก็ลองใช้ดูนะครับ เบื้องต้น อ่า ก็ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็ยังขอบพระคุณในการติดตามนะครับผมรบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสนใจถูกใจพร้อมจบเนื้อคู่กันเราคุยราคากันได้นะครับ โทรคุยนะครับ จะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนนะอ่าเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า แปด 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 สอง ศูนย์ แปด ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ